หนูเคยเจออุบัติเหตุที่หนูเจอก็คือรถล้มค่ะ เพราะว่ามีรถขับเร็วค่ะ แล้วก็สวนมาก็ทำให้ตกใจค่ะ
เวลาหนูมาโรงเรียนมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมันไม่ค่อยถนัดในการปั่นจักรยานค่ะ แล้วรถดำมันก็จะทำขี้ฝุ่นนะคะมันโดนสายตาแล้วมันแสบค่ะ แล้วก็ มันจะมีซอยแคบแล้วเวลาผ่านกับรถยนต์มันจะบางครั้งหนูก็ล้มเลยค่ะ
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านสันต้นขามของเรานะคะก็มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6เด็กที่เนี่ยเป็นคนเมืองของภาคเหนือค่ะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไทยใหญ่อยู่เนี่ยประมาณถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ 20% ของนักเรียนโรงเรียนนี้ เด็กส่วนใหญ่นี่ก็อยู่กับผู้ปกครองบางคนก็อยู่กับปู่ย่าหรือตายายมีส่วนน้อยมากที่ได้อยู่กับพ่อแม่ ดังนั้นสังคมที่เด็กอยู่เนี่ยเด็กต้องช่วยเหลือตัวเองในหลายๆเรื่องดังนั้น 15% ที่มากับผู้ปกครองโดยรถกระบะที่ว่า อีกประมาณ 50% เลยที่ผู้ปกครองมาส่งโดยใช้รถจักรยานยนต์ 30% ที่ปั่นจักรยานมาอีก 5% ก็เดินมา
ถ้าเป็นเด็กๆก็ค่อนข้างที่จะมีความอันตรายอยู่บ้างนะครับว่าเส้นทางบ้านเราเนี่ยเป็นเส้นทางที่ เชื่อมต่อกับถนนสองเส้นเนาะ อย่างนี้ทางโค้งบ้างเนาะหน้าโรงเรียนบ้างทางแยกทางที่จะมันอย่างทางแยกทางร่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือคนทั้งหมู่บ้านเราช่วงเวลาเร่งด่วนมันก็จะประจวบเหมาะกับเวลาของเด็ก ที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กไม่ชนเขาเขาอาจจะมาชนเด็กอาจจะเป็นเหตุการณ์อันไม่คาดฝันเนาะถ้าหากมีอะไรมาป้องกันได้ก็คงจะดี
ก็แมนอยู่ยอมรับว่า ป้ายก่อนว่าเขตโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะบ่มีส่วนมากที่เยอะมากที่สุดก็คือผมคือรถหลักดินนะครับตอนนั้นมันมีบ้านเกิดขึ้นนักบ้านจัดสรรก็เกิดขึ้นในทั้งสองโครงการละ
พอเรามาทำกิจกรรมเมืองร่วมใจ MIDL นะคะ เราก็เลยชวนเด็กๆเดินเมือง ทีนี้เราก็ได้เห็นว่าจังหวะตอนเลิกงานนะคะรถจะเยอะมากตรงเส้นที่แถวถนนเส้นป่าห้านะคะ แล้วก็โค้งเยอะด้วย เราใช้ร่วมกับรถยนต์ รถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์รถทุกรถ
ก็ได้รู้พื้นที่ในหมู่บ้านเรามากขึ้นค่ะ ที่อื่นก็จะมีป้ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ในหมู่บ้านเราเวลาเรามาสังเกตดีๆ ในหมู่บ้านเราแทบจะไม่มีอะไรพวกนั้นเลยค่ะ
สิ่งแรกก็อยากจะให้ร่วมมือกันดูแลความปลอดภัยนะคะขอไฟสัญญาณกระพริบหรือป้ายที่เป็นป้ายชี้นำนะคะว่าในซอยนี้นะมีโรงเรียนสิ่งนี้คงต้องขอความร่วมมือจากทางผู้ใหญ่ที่มองเห็นความสำคัญ
ถ้ามีกล้องวงจรก็ยิ่งดีฮะหลังจากเกิดเหตุมันก็คงจะเป็นหลักฐานเดียวที่ปัจจุบันที่ใช้ได้นะครับ
อยากจะให้ผู้ใหญ่บ้านทั้ง3หมู่บ้านเนี่ยประชาสัมพันธ์เรื่องความปลอดภัยในระมัดระวัง ขับรถ เรื่องการอบรมเนี่ยผมว่าดีครับอยากจะให้ความรู้กับนักเรียนเนาะทางคณะครูเขาด้วย
หนูอยากให้เขาแบบเอายางมะตอยมาถมให้มันสม่ำเสมอกันค่ะ ถนนจะได้แบบไม่ต้องเป็นหลุม แล้วก็ถ้ารถขนดินขับมาดินมันจะตกใช่ไหมคะ หนูก็อยากให้ล้างถนนด้วย อยากมีป้ายแบบทางโค้งอันตรายแล้วก็ชะลอความเร็วค่ะ
อยากให้มีป้ายทุกหมู่บ้านเลยค่ะ บอกว่าลดความเร็ว เพราะว่าอยู่ในเขตชุมชน หรือแบบว่าใช้ การขับรถที่ระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่ามันจะมีเด็กป.1 ป.2 ที่ชอบปั่นจักรยานเล่นในวันหยุดอะค่ะ
ก็อยากให้มีถนนแบ่งแยกออกมาเป็นเลนสำหรับจักรยานโดยเฉพาะค่ะ หนูอยากให้เขาขับรถไม่ต้องเร็วมากค่ะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงว่าให้น้องๆระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเขาก็ตัวเล็กใช่ไหมคะ บางครั้งรถใหญ่เขาก็จะไม่เห็น ก็ขอให้ระมัดระวัง แล้วก็รถคันใหญ่ ๆ ก็ต้องดูด้วยค่ะว่ามีเด็กๆไหม
กิจกรรม MIDL เป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะติดตั้ง mindset ของเด็ก เราได้มองเห็นว่าเด็กเนี่ยเขามีศักยภาพ เขามีความอยากบอก อยากทำ อยากเรียนรู้ และทีนี้สิ่งนี้เนี่ยพอกระบวนการ MIDL เนี่ย มาทำกับเด็ก เขาเริ่มเฮ้ยความคิดฉันเนี่ยมีคนฟังด้วย เด็กเนี่ย เขามีสิทธินะ ในความเป็นสิทธิของเด็ก เขามีตัวตนนะ เขามีเสียงนะ เสียงซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าเขาเป็นเด็กเล็กๆ จริงๆเขาอยากให้หันหรือว่าสนใจในความเป็นเด็กของเขาด้วยนะคะ